สวัสดีครับ มาถ่ายให้เบิ่งครับ ปัจจุบันนี้เหลือตัวเดียวแล้วครับ บ่รู้ว่าหายไปไส มา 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 มากิน นี่แหละครับ ปกติก็มีอยู่ห้าตัวแม่นบ่ครับ แต่เห็นตายอยู่ตัวหนึ่งครับ ตายอยู่ก็จับได้อยู่เด้ครับ แต่ว่าคันปล่อยแล้วก็ เวลาสิจับก็จับยากครับ เพิ่นน่าสิถืกแกล้งหลายครับ ก็มาถ่ายเบิ่งครับ เหลือตัวเดียวอีหลี โอ้ย เห็นตายอยู่ตัวหนึ่ง เพิ่นน่าสิป่วยตัวน่ะ เห็นจ่อยอยู่ครับ ช่วงนั้นบ่ได้มาหาครับ เพราะว่าฝนตกแบบ 3 มื้อ 3 คืนเลยนะครับ น้ำก็เต็มเบิด น้ำพื้นที่นี่ ย่างมาบ่ได้ครับ เละเป็นโคลนเบิดครับ ผมก็เข้ามาเอิ้นหาอยู่ครับ แต่ว่าบ่เห็น เข้ามาเอิ้นหาอยู่ บ่ออกมา บัดนี้มันแห้งก็เลยได้มาเลี้ยงแล้วครับ เหลือตัวเดียวครับ ก็บ่ว่ากันเนาะครับ ก็มาซอยมันเต็มที่แล้วครับ พยายามมาซอยมันเต็มที่แล้ว เฮาก็ยากพอเฮาเนาะครับ มีภารกิจของเจ้าของ ครับ ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งเด้อครับ ที่ให้ค่าอาหารสุนัขมา เหลือตัวเดียวก็สิมาเลี้ยงซุมื้อแหละครับ หรือเพิ่นเอาไปอยู่ข้างนอกก็บ่จักครับ อีกที่เหลือ ไปอยู่นำแม่อยู่ข้างนอกก็บ่จักครับ ทั้งในสนามตลาดพุ้นครับ แต่เพิ่นบ่ไปนำหมู่ครับตัวนี้ ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละเด้อครับ สวัสดีครับ